การดำเนินงานประชาสัมพันธ์ และสื่อสารความเสี่ยงโรคโควิด -19 โดยทีม RC หนองคายหนองคาย3รู้สู้โควิด -19 รู้เร็ว รู้วิชาการ รู้สื่อสาร สร้างความตระหนักผังบัญชาการ RC โดยมีนายแพทย์วิษณุวิทยาบำรุงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย เป็นผู้อำนวยการศูนย์ EOC มีดร.มนูบุญศรีมณีชัย รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย เป็นประธานคณะทำงาน RC และมีนางณัฐการริยบุตร หัวหน้างานสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์ เป็นเลขานุการ RC บทบาทหน้าที่จัดทำข้อมูลถูกต้องแม่นยำทันเหตุการณ์ จัดทำสื่อสร้างความรู้ที่เหมาะสม ประสานงานคณะทำงานและภาคส่วนอื่นๆ วิเคราะห์ประเมินการรับรู้ของประชาชน ชี้แจงข้อเท็จจริง ตอบโต้ข่าว fake news จัดทำ flowchart เผยแพร่แนวทางการทำงาน 1. การสื่อสารด้วยอินโฟกราฟิกโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ท่านนายกอบจ.หนองคาย และท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย 2. การสื่อสารด้วยการจัดสัมมนาสื่อมวลชน โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคายร่วมกับสคร8อุดรธานี และทางด่านสะพานมิตรภาพ1เพื่อรายงานสถานการณ์โควิด -19 สาธิตการล้างมือการสวมหน้ากาก สาธิตการคัดกรองที่ด่านสะพาน 3. การสื่อสารด้วยการสัมภาษณ์ผู้บริหาร การจัดทำสกู๊ปข่าว และการจัดรายการวิทยุ 4. การสื่อสารด้วยการผลิตสปอตวิทยุ บทความ สารคดีสั้น เผยแพร่ทางสถานีวิทยุ หอกระจายข่าว เสียงตามสาย ทางห้างสรรพสินค้า หน่วยบริการ เทศบาล มีรถแห่ประชาสัมพันธ์ภาคเอกชน ร่วมวิ่งรถแห่ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย และรณรงค์เรื่องล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนฉันห่างกัน 2 เมตร ที่สำคัญเมื่อออกนอกบ้าน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย 5. การสื่อสารด้วยการจัดตั้งกลุ่มไลน์โควิด เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2563 ชื่อศูนย์สื่อสารโควิด -19 หนองคาย เพื่อรายงานโควิดประจำวัน รายงานข่าวจริงต้านข่าวเท็จ รายงานมาตรการของจังหวัด ประกาศของจังหวัด ถามตอบข้อสงสัย ติดตามข่าวส่วนกลางและแจ้งข่าว รวมถึงเป็นศูนย์กลางรับบริจาควัสดุอุปกรณ์ การสื่อสารด้วยป้ายคัทเอาท์ การนำข้อมูลขึ้นจอ LED ใหญ่ที่สี่แยกพญานาค 7. การสื่อสารด้วยการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ทันเหตุการณ์ 8. การสื่อสารด้วยภาพกิจกรรมและข่าวแบบวันเพจ 9. การสื่อสารด้วยการสื่อออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์สสจ.หนองคาย Facebook งานสื่อสารประชาสัมพันธ์ กลุ่มไลน์ศูนย์สื่อสารโควิด -19 โทรศัพท์สายตรง 10. การสื่อสารด้วยแผ่นพับแผ่นปลิว แจกที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาว ห้างสรรพสินค้า บขส.สถานีรถไฟ ภาคส่วนราชการร้านค้าตลาดนัดการสื่อสารแจ้งประกาศของจังหวัดเพื่อการปฏิบัติที่ถูกต้องให้ทราบอย่างกว้างขวาง 12 การสื่อสารผ่านกลุ่มไลน์ต่างๆ ที่เป็นเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมวิทยุ สวทหนองคาย อปมช บอกข่าว 8 โมง นัก PR ลิสคอมต่างๆ ชมรมหมออนามัยคณะกรรมการกวป ประธานชมรมอสม และสมาคมชมรมต่างๆ 13 การสื่อสารโดยการจัดนิทรรศการร้านกระทรวงสาธารณสุข ในงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อและงานกาชาดจังหวัดหนองคาย 14 การจัดรณรงค์ Big Cleaning Day เพื่อสู้ภัยโควิด -19 การร่วมประชุม การบันทึกภาพกิจกรรม การจัดทำข่าวเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคาย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายจำนวน 14 ครั้ง การประชุมของคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ EOC ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายจำนวน 3 ครั้ง สรุปผลงานด้านการถามตอบไขข้อสงสัยเรื่องโควิด -19 ทางกลุ่มไลน์จำนวน 56 คน ทาง Facebook จำนวน 27 คน ทางโทรศัพท์อีกจำนวน 22 คน สรุปผลงานการสำรวจการรับรู้ของประชาชน ด้วยแบบสอบถามของสคร 8 จำนวน 100 ชุด อาทิ 178 มีความรอบรู้ด้านการป้องกันตนเอง 84%มีทัศนคติที่ดีต่อการสวมหน้ากากอนามัย และการจัดการข่าว fake news ของจังหวัดหนองคาย แก้ข่าว ชี้แจงข่าว แก่ผู้โพสต์ fake news ทาง Facebook จำนวน 3 ราย ศูนย์สื่อสารเพื่อการบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลน ทั้งภาครัฐและเอกชนนำอุปกรณ์ทางการแพทย์มาบริจาคและกระจายต่อ ศูนย์สื่อสารเพื่อการรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ New Normal เน้นสวมหน้ากากอยู่ห่างล้างมือ การสื่อสารเมื่อหนองคายพบผู้ป่วยโควิด -19 เมื่อพบผู้ป่วย 19 รายแรก หนองคายทำการแถลงข่าวสื่อมวลชน ณ ห้องโถงกลางของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย แถลงข่าวโดยนายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายแพทย์วิษณุวิทยาบำรุง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย โดยมีไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายแรก และมีการแถลงข่าวสื่อมวลชนอีกครั้ง กรณีพบผู้ป่วยโควิด -19 รายที่ 2 และรายที่ 3 ซึ่งจะมีการแถลงข่าวเพื่อทราบไทม์ไลน์และเป็นการแถลงข่าวเพื่อที่จะสกัดผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยทั้ง 3 ราย การจัดทำสกู๊ปข่าวร่วมกับทางอบจ.หนองคายเพื่อเผยแพร่กิจวัตรประจำวันแบบ New Normal ในเรื่องอสม.หนองคาย 3 รู้สู้โควิด -19 รู้คน รู้พื้นที่ รู้วิชาการ หนองคายไม่พบผู้ป่วยโควิด -19 ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน 2563 จนถึงปัจจุบัน นับถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 รวม 120 วัน ขอขอบคุณทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนอาทิ โรงแรมอัศวรรณ โรงแรมรอยัลจอมณี โรงแรมฮิรันแกรนด์และอื่นๆ ที่อุทิศโรงแรมให้เป็นสถานที่ Local Quarantine ขอบคุณสถานทูตไทยในสปป.ลาว บุคลากรที่ด่านสะพานมิตรภาพและทุกสถานที่ที่ช่วยคัดกรองช่วยเหลือคนไทยในสปป.ลาวให้ได้กลับบ้าน ขอบคุณท่านพ่อเมืองหนองคาย นายกอบจ.หนองคาย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย สื่อมวลชน อสม.บุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุขทุกอำเภอที่ได้ร่วมใจหนองคายร่วมสู้โควิดไปด้วยกัน